อ่ะสวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Mega Monster นั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตในส่วนกิจกรรมใหม่กันนะครับจะเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ตู้กาชานะครับการันตีเทพกันเลยนะครับ วันนี้นะฮะมีโปเกมอนเทพเข้าใหม่นะนี่เลยครับ volcanion นะฮะลงตู้การันตีเทพเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหลังจากที่มันเคยอยู่ในตู้บิดวอลรอบหนึ่ง แล้วก็อยู่ในวงล้อมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ตอนนี้ก็ลงการันตีเทพแล้วนะครับ ก็มากันติดๆ ตอนนี้แม่งเหลือเนคอสมาแค่ตัวเดียว โอเคสำหรับเนคอสมาอ่าไม่ใช่เดี๋ยว volcanion เดี๋ยวผมจะลองสุ่มเอามาใช้งานแล้วก็รีวิวให้ดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม ก็ในส่วนของอ่าการันตีเทพเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เพชรนะครับ แล้วก็รอบที่ แปด น่าจะออกครบนะฮะ ก็เตรียมไว้สัก สองหมื่น เพชรแล้วกัน แต่ถ้าใครมีเพชรไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมในเกมกันว่ามันมีเพชรแจกประมาณเท่าไหร่นะของวันนี้นะครับ อ่ะโอเค วันนี้วันจันทร์ใช่ไหม ก็อีกตัวหนึ่งเป็นมันทฟี่นะ มันทฟี่เคยมีแจกมา สอง ครั้งนะครับ เป็นรางวัล login เจ็ด วัน สอง ครั้ง ก็ถ้าเกิดใครได้มาก็ทำห้าดาว น่าจะมี ห้า ดาวไปแล้วแหละนะครับผมตัวนี้ อ่ะเรามาดูกิจถัดไปกันนะครับ กิจถัดไปเป็นคอริเบตนะฮะ กิจกรรมคอริเบตก็จะเป็นกิจกรรมสะสมใช้ทองนะครับผมเริ่มต้นที่ ห้า ล้าน ยาวไปถึง หนึ่งพัน หนึ่งพัน ล้านนะครับผม ซึ่งวิธีการใช้เพชรเนี่ยไม่ยากนะฮะ ก็เป็นการเอาพวกโปเกมอนที่เก่งๆไปย่อยแล้วก็อัปเกรดใหม่วนซ้ำไปเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะถึง หนึ่งพัน เองแหละนะครับ ไม่ยาก อันนี้เคยรีวิวแล้วทำให้ดูแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ใน playlist ของ Mega Monster นั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นๆกันต่อนะฮะ ก็เมื่อกี้ผมเห็นตู้ ตู้แลกเศษอยู่นะ นี่ครับ Shard Converter นะครับ มันเป็นตู้แปลงเศษนะครับ ก็ขวามือเนี่ยมันจะเป็น shard ของโปเกมอนที่เราอยากจะได้นะครับ อย่างผมนะครับอยากจะได้ดันบาวแล้วกัน ตัวซ้ายสุดนะ เดี๋ยวลองดู แล้วก็ผมก็จะหาโปเกมอนมาแลกนะฮะ เดี๋ยวเอาอะไรเนี่ยฟลาบีบี้แล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะกดลากไปเลยนะฮะ สูงสุดได้เก้าชิ้นนะฮะ เสียสี่สิบห้าเพชรก็ ถ้าเรากดแลกเนี่ยมันก็จะได้เป็นดันบาวมาทั้งหมด เก้า ชิ้นนะฮะ อ่ะ ก็ลองดูนะครับ โปเกมอนระดับ S นะฮะ ที่เรายังไม่มีนะฮะ หรือตัวไหนมันเก่งนะครับ ก็เอามาเล่นก่อนได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ community นะฮะ พาวเกียร์นะครับ แจกฟรี สี่ ดาวนั่นเอง S บวกนะ ใครยังไม่ได้ก็มากดแชร์กดอะไรกันให้เรียบร้อยนะฮะ ก็ยังอยู่นะ รู้สึกว่าจะอยู่ยาวๆแหละนะครับ มันให้กดได้แค่ครั้งเดียวเนาะ อย่างผมมากดรับไปตั้งแต่เดือนก่อนนู่นนะนะครับผม อ่า ต่อมาครับไปดู Time Limit กันนะฮะ Time Limit เนี่ยก็จะมีโปเกมอนเทพเข้าแล้วก็มีเพชรแจกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีดาร์กไลนะครับผม แพ็คแรกเลยนะฮะ นี่ครับรูนนะครับ แจกเพชรห้าร้อยนะเอาไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะมีอ่าแพ็คซัมเมอร์ครับหนึ่งกับสองนะฮะ เป็นพวกอุปกรณ์แบบ S นะครับ S บวกเลยนะ ไม่ใช่ S ธรรมดา ก็แจกอย่างละหนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวเรารับฟรีไปก่อน ก็เป็นหกร้อยนะครับ แล้วก็อันนึงก็เป็นเจ็ดร้อยนะครับ อ่ะ โอเครับไป นี่ครับ กดไปเลย แล้วก็จิราชีครับแจกห้าร้อยนะครับ ถ้าเรารับตรงนี้ก็เป็นพันสองนะฮะ อ่ะต่อมาก็มี support อีกตัวหนึ่งเป็นเซราบีครับ ก็แจกห้าร้อยเป็นพันเจ็ดแล้วนะฮะ รับไปเลยนะ อ่ะนอกจากนี้ครับยังมีอีกนะฮะ มีวิตานี่อีกนะครับ อีกห้าร้อยนะครับผม โอ้โหสองพันสองนะ เออ ยังไม่จบครับผมมีเดียก้าอีกตัวหนึ่งนะครับนี่สองพันเจ็ดนะฮะ รับไปเลยนะครับโหดๆเลย นะครับ แล้วก็มี Item Exchange นะครับผมก็เอา จรวดกระดาษมาแลกได้นะครับ หาได้ในเกมอะไรทำกิจกรรมก็ได้รับนะครับผมตรงนี้ ตัวนี้ได้เพชรประมาณ สองพันเจ็ดร้อย แล้วเนาะ ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกนะฮะ จะมีพวกเอา item สีม่วงมาแลกเป็นกล่อง cubic เอาไปแลกของในร้านค้าได้อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของอ่าผมเห็นแล้ว นี่ไง นี่เป็นเติมเงินแล้วก็มี Diamond Spend ก็คือใช้จ่ายเพชรนะครับ ก็จะได้รับเศษชิปของบันกิรัตไป นะฮะอ่าผม เห็น rune limit อยู่นะครับ โอเค กดรับเลย ห้าร้อย นะฮะเบ็ดเสร็จแล้วก็จะได้รับเพชรอยู่ประมาณ สามพันสองร้อย นะครับ หน้าต่างนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่าในส่วนของกิจกรรมนี้ครับก็คือได้เศษบังกิรัตไปนะฮะ ต่อมานะครับเราไปดูกิจกรรมอื่นกันต่อ หน้าต่างนี้ได้ สามพันสองร้อย นะ ใครที่ อ่ายังไม่มีเพชรก็มารับก่อนตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอ่า Resource Recovery นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อไปเลยนะครับ อย่างละ ห้าสิบ เพชรเองนะครับ ใช้ ทั้งหมด สามร้อย นะฮะ ก็ได้ของมหาศาลเลยค่อนข้างดีนะครับผม อ่าโอเค ต่อมาก็จะมีกิจส่งโปเกมอนผจญภัยนะครับ มันจะเป็นกิจเข้าใหม่นะฮะ ก็เป็นการเอาโปเกมอนผจญภัยนะครับ มันจะเขียนว่า Adventure ตรงนี้นะฮะไอผมใช้พลังกายกับแป๊บนึงนะฮะ เพิ่มพลังกายผมจะเต็มแล้วนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีรับพลังกายอีกนะครับ รอบนึง อ่ะเดี๋ยวผมรับก่อน กดสักสามรอบแล้วกันนะ น่าจะดีอยู่ อ่ะ ก่อนที่จะไปดู Adventure กันเนี่ย ผมพาไปดูแพ็กตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะเป็น Value Pack นะฮะ Value Pack จะมีแจกเพชรนะครับ แล้วก็ตู้อ่าเติมโปเกมอนเทพนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรารับก่อนเลยตรงนี้อย่างละหนึ่งร้อยนะครับ สาม สามกล่องแรกเนี่ย มันจะเป็นแพ็กที่เราเห็นทุกๆครั้งอยู่แล้วนะครับ รับไปก่อน สามร้อย นะฮะ อ่ะ ต่อมาเทพตัวแรกครับ เป็นฮูป้านะครับ มาแล้ว โปเกมอนผีนะครับ มารับไป ห้าร้อย นะฮะ แล้วก็มีเมลทันนะครับผม เจ้าน็อตเราตัวสายแท้งนะครับ ไปอีก ห้าร้อย เป็น หนึ่งพัน แล้ว แล้วก็มีเมโลเอต้าอีก ห้าร้อย นะครับ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อ่ะ โอเค แล้วก็มีกรอบรูปอีก ห้าร้อย ครับ เป็น สองพัน นะครับผมตัวนี้ ต่อมานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยจะเห็นไคโอก้าอีกห้าอีกหนึ่งร้อยนะครับ เป็น สองหนึ่ง ครับ อ่ะ แล้วก็จะมีลูเกียอีก ห้าร้อย นะครับผม อ่า สองหก ครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นมาชาโดครับ อ่า สองเจ็ด ประมาณนี้นะครับผม เบ็ดเสร็จตู้เมื่อกี้กับตู้นี้นะครับ รวมๆกันก็ประมาณ หกพัน นะครับ หกพัน ประมาณนะ ประมาณ หกพัน อ่ะ ต่อมานะครับ ก็จะมีวงล้อนะครับ วงล้อนิคอสมานะฮะตรงนี้ อ่า มันก่อนมาบิดวอลนะ แล้วก็วงล้อเพชรนะครับ เติมเพชรเติมเพชรประมาณนี้ แล้วก็จะมีตู้ adventure ครับ ไม่ตู้ adventure เลย กิจกรรม adventure เนาะ อ่ะ เอาให้ดู Diamond Rebate ก่อนนี่ก็จะเหมือน Coin Rebate เนาะ เป็นกิจกรรมสะสมใช้เพชรนั่นเองนะครับ เมื่อเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มารับของรางวัลตามนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีพวก rune Legendary Neutral Shard ในประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยครับเป็น adventure นะครับที่ผมเห็นตั้งนานแหละนะครับ อืม อันนี้มันจะได้เศษชิปของพูทาร่ามาด้วยนะครับโปเกมอน S ก็ส่งโปเกมอนจนภัยครับไม่มีอะไรมากนะ ทำภารกิจเงื่อนไขก็ส่งไปเลยเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ อะไรยังไงบ้างก็อ่านดูตรงนี้ได้ภาษาไทยครับง่ายๆนะ กดส่งไปเลย นะครับ แล้วก็ส่งไปนะครับผมทำภารกิจตรงอะไรก่อนก็ส่งได้เก็บมงเก็บเหรียญมาอะไรประมาณนี้อ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ กิจกรรมของเราได้เพชรประมาณ หกพัน นะ ก็ใครที่ไม่มีเพชรก็มาจัดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อ่า อย่าลืมนะครับไอ้พวกกิจกรรม Coin Rebate Diamond Rebate เนี่ยอย่าลืมมาทำกันเพื่อรับของรางวัลนะ dungeon คูณสองไหมไม่มีนะครับ แล้วก็ adventure คูณสองไหมก็ไม่มีนะครับผมอืม แล้วก็ในส่วนของซองจดหมายเมล มีไหม เดี๋ยวนี้ จี เอ็ม ไม่ค่อยแจกเพชรในเมลเลยเนาะ อ่ะก็ไม่มีนะครับ ก็อ่ะก็เดี๋ยวย้อนกลับไปดูตู้การันตีอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะสุ่ม Volcanion แล้วก็มาลองใช้งานให้ดูกัน แล้วก็จะรีวิวทีนึงว่ามันน่าใช้ไหมนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็ คิดว่าประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ